สวัสดีครับ จันทร์เจริญกิจได้นำเครื่องซักผ้า LG 9 กิโล 6 Motion True Steam มาติดกล่องหยอดเหรียญ อันนี้เราได้พัฒนามา อีกระดับหนึ่งคือถ้าไม่ปิดฝา จะหยอดเงินไม่ลง เพื่อป้องกัน ลูกค้าเผลอ หยอดเหรียญก่อนแล้วมันทำให้กินเหรียญ ลูกค้าต้องใส่ผ้าใส่แล้วก็ปิด ฝาให้สนิทถึงจะหยอดได้ อันนี้เราตั้งโปรแกรมไว้ที่ 60 นาที เครื่องทำงาน ระหว่างเครื่องทำงาน หรือว่าใช้งานไปสักระยะหนึ่ง ลูกค้าต้องการจะล้างถังเราก็จะมีเซตโปรแกรมไว้ให้ล้างถัง นี่นะ กดก็จะเข้าโปรแกรมล้างถัง ง่ายสะดวกมาก โอเคคลิปนี้ก็พอเท่านี้ ปิดเครื่องก่อน อันนี้พอเครื่องตัดปั๊บ วงจรจะตัดวงจรเหมือนกับการถอดปลั๊กเลยจะไม่ไฟแช่บอร์ด